สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสราวุธบูชาบุตรสราวุธบูชาบุตร มาเฮ็ดไอ ไลฟ์สดนะคะมื้อนี้ลง YouTube ของช่องสราวุธบูชาบุตร มื้อนี้เพิ่นมีโรงทานค่ะ แม่ยายก็มีโอกาส ยายมีโอกาสได้มา ไอ้มาซอยงานเพิ่นซอยงานเพิ่นมื้อนี้เป็นบุญกฐิน วันที่ ยี่สิบสองบ่ยี่สิบสามตัวมื้อนี้เนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบสามตุลาคม เบิ่งพี่น้องศาลาเพิ่นงามคัก วันที่ยี่สิบสามตุลาคมเพิ่นมีทำการ ถวาย งานกฐิน มหากฐิน บุญมหากฐิน วันนี้ยายได้มีโอกาสมาถ่ายทำเพิ่น ปลาพิธีเพิ่นปลำพิธีเพิ่นงามคักพี่น้องเอ้ยแขกมีแต่ผู้ แต่งตัวงามๆอันนี้บุญเพิ่นเด้อค่ะบุญเพิ่น
ก็แจกเรียกง่ายนะครับเรียกแจกเรียกง่าย
มีโรงทานหลายโรง
นะครับก็
มีโรงทานหลายโรง
แบบเปิดเลย ไม่ทำหน้าที่มัน
ยายสิมาไล่ให้เบิ่งแต่ละมื้อตอนนี้ยังเช้าอยู่ค่ะ
นะครับเรียกแจกเรียกง่าย วัตถุประสงค์ของการทอดกฐิน
แขกเพิ่นบ่ทันได้มา คณะกรรมการเพิ่นหลาย
ให้ถูกต้องตามพระธรรมพระวินัยเท่านั้นนะครับ
หลายค่ะมื้อนี้หลาย
เกี่ยวกับเรื่อง